สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้คุณติดตามรับฟังกันแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะฮะโอเคครับมาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่าสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็โปรแกรมสำหรับวันนี้นะครับซึ่งสำหรับ Manchester United เราเนี่ยนะครับก็จะมีโปรแกรมทำการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 นะครับก็แมนยูเรานัดนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือนเอเวอร์ตันนะฮะสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับเวลาทำการแข่งขันเนี่ย 6:30 นหรือว่า 18:30 น.นั่นเองนะครับผู้ตัดสินเนี่ยเป็นไมเคิลโอลิเวอร์นะฮะที่จะทำหน้าที่การตัดสินในเกมนัดนี้นะครับผลงานการพบกันในช่วงฤดูกาลนี้ครับก็มีในเกมที่แมนยูเนี่ยพบกับเอเวอร์ตันแล้วก็ชนะไป 3-1 ในศึก FA คัพนะฮะส่วนโปรแกรมย้อนกลับไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลกแรกที่แมนยูเนี่ยไปเยือนเอเวอร์ตันก็เอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-1 ด้วยกันนะครับผลงานของฤดูกาลนี้ของทั้งคู่นะฮะสำหรับ Manchester United เรานะครับก็มีชนะมา3เกมนะครับแล้วก็แพ้1เกมเสมอ1เกมด้วยกันนะครับแมตช์ล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับผลงาน5นัดหลังเนี่ยก็มีเรื่องของผลงานที่อยู่ในทิศทางที่โอเคนะเสมอมา3เกมนะครับชนะ1เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวก็คือเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับส่วนเกมนัดล่าสุดเสมอท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ไป1-1ด้วยกันนะครับก็โอเคก็อย่าพลาดชมครับเตะเร็วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับไม่ต้องอดทนรอในช่วงแบบเช้ามืดเหมือนกับเกมนัดกันก่อนนะครับส่วนข่าวดีเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของคริสเตียน เอริกเซนแต่ว่าก็มีข่าวร้ายเหมือนกันนะครับเอริก เทนฮากได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับก็คือในรายของลุคชอเนี่ยจะไม่พร้อมสำหรับเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากเกมนัดที่ผ่านมานะฮะแต่มีข่าวดีก็คือคริสเตียน เอริกเซนซ้อมได้ดีแล้วก็น่าจะเข้ามาอยู่ในทีมในเกมพบกับเอเวอร์ตันด้วยเขาจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกอะไรประมาณนั้นนะครับเทนฮากย้อนกลับไปนะครับในตอนที่เอริกเซนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะคือเจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากนะครับที่ทางเอ็ดดี้คาโรเนี่ยนะฮะมีการเข้าเอริกเซนในจังหวะนั้นนะครับทำให้เราเนี่ยก็ขาดตัวหลักในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาพอสมควรนะครับเทนฮากก็หงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้โอเคเจ้าตัวกลับมาแล้วแล้วก็ทำได้ดีนะครับก็กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกครั้งนะฮะแล้วก็เรื่องราวอื่นนะครับเทนฮากก็กระตุ้นลูกทีมเหมือนกันครับซึ่งเทนฮากมีการย้ำก่อนเกมนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการให้ลูกทีมเนี่ยรักษาระดับประสิทธิภาพที่ดีแบบเนี้ยต่อไปนะครับหรือว่า รักษาเรื่องของการเล่นที่ดีแบบต่อเนื่องให้ได้นี่คือสิ่งที่เอริก เทนฮากต้องการจากผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดที่เราต้องพบกับเอเวอร์ตันเนี่ยเราต้องรักษามาตรฐานรวมไปถึงนักเตะแมนยูต้องทำได้แบบทุกเกมด้วยนะครับคุณต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนแล้วก็ต่อยอดได้ในหลายเกมนะครับเมื่อคุณเป็นนักเตะแมนยูคุณก็ต้องมีมาตรฐานแบบนั้นอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะฮะจะมาแบบว่านัดนี้คุณเล่นดีนัดหน้าคุณแผ่วแล้วก็กลับมาเล่นดีแล้วก็แผ่วแบบนี้นะครับมาตรฐานมันไม่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นเทนฮากเรียกร้องนักเตะอีกครั้งนะครับว่าคุณต้องรักษาเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของมาตรฐานที่ดีทุกเกมให้ได้นะครับก็นี่คือสิ่งที่เทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับการใช้เจดอนซานโชนะครับซึ่งในเกมที่ผ่านมาครับที่เราเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เนี่ยนะฮะเทนฮากมีการ drop ในรายของบอบบี้คอร์สไปนั่งข้างสนามก่อนนะครับแล้วก็มีการขยับในรายของแรดฟอร์ดเนี่ยไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็ส่งเจดอนซานโชลงมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีพวกซาบิเซอร์มีพวกทางแอนโทนีลงเล่นในพื้นที่แนวรุกนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเจดอนซานโชในเกมที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เนี่ยยังไม่ดีมากพอนะครับแต่มันก็ไม่ได้แย่อยู่ในเกณฑ์ระดับกลางๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ในเกมนัดนั้นเนี่ยที่มีการมองว่าเอริก เทนฮากเลือกใช้เจดอนซานโชแล้วก็พักบอบบี้คอร์สแล้วก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้องเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทางเจดอนซานโชเนี่ยเข้ามาเป็นใน 11 ตัวจริงอีกครั้งกลับมาเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้งแล้วก็ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยผลงานภาพรวมอย่างที่บอกไปก็คืออาจจะไม่ perfect แต่มันทำให้ทีมเนี่ยหรือว่าการเล่นเกมรุกเนี่ยมันดูไหลลื่นนะครับแล้วก็บอลเท้าสู่เท้าดีขึ้นมีการเคลื่อนที่ที่ดีขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้จากเจดอนซานโชเพิ่มกันเข้ามาแล้วก็มาผสมกับผู้เล่นแนวรุกอีกหลายคนเนี่ยมันทำให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่เกมรุกเนี่ยมันดูอันตรายยิ่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับและเมื่อเราเปรียบเทียบกับตอนที่เอริก เทนฮากส่งบอบบี้คอร์สลงเล่นเนี่ยโอเคเราไม่ได้ว่าบอบบี้คอร์สเล่นไม่ดีนะครับบอบบี้คอร์สทำไม่ดีในการ press แดนบนนะครับพละกำลังนะฮะวิ่งเข้าชนเข้าเบียดลงมาช่วยเกมรับแต่จุดหนึ่งที่บอบบี้คอร์สยังทำได้ไม่ดีก็คือการเคลื่อนที่ไปรับบอลส่งต่อบอลหรือเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษนะครับรวมไปถึงการเล่นแบบกินตัวนี่คือสิ่งที่บอบบี้คอร์สไม่ถนัดอยู่แล้วด้วยสไตล์การเล่นนะครับแล้วก็การจบสกอร์ก็ยังมีปัญหาสำหรับบอบบี้คอร์สนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเจดอนซานโชลงเล่นในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับเมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกใช้บอบบี้คอร์สนะน่าจะเข้าใจความหมายดีนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเกมครับที่ทางเอริก เทนฮากเนี่ยน่าจะมีการเลือกใช้เจดอนซานโชอีกหนึ่งเกมหรืออาจจะมีการใส่มาร์เซียลเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลยแล้วก็ใช้แรดฟอร์ดเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนี่คือประเด็นที่เราพูดถึงการใช้งานบอบบี้คอร์สรวมไปถึงเจดอนซานโชนะครับที่มันได้ผลจริงๆจากเกมนัดก่อนหลังจากที่มีการเรียกร้องกันว่าอยากให้มีการพักบอบบี้คอร์สบ้างนะครับเพราะว่าเจ้าตัวดูล้าแล้วก็ ดูที่จะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ในเกมหลังๆมานี้นะครับแต่บางเกมก็ต้องพึ่งบอลเบคอสเหมือนกันนะฮะเราก็ต้องดูความเหมาะสมกันด้วยในเรื่องนั้นเนาะโอเคครับทีนี้เรื่องเราต่อมาครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไปเจอสกู๊ปมาน่าสนใจมากนะครับก็สื่ออังกฤษครับได้มีการเคาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพแล้วก็ขายนักเตะภายในทีมออกไปนะครับเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูเนี่ยแน่นอนครับว่าแต่ละบุคคลเนี่ยแต่ละตัวที่แมนยูเล็งเอาไว้เนี่ยเป็นระดับท็อปทั้งนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเมื่อเราอยากได้นักเตะระดับท็อปเนี่ยมูลค่ามันก็ต้องสูงไปตามๆกันด้วยแมนยูก็ต้องใช้เรื่องของงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งนักเตะที่เราสนใจอย่างเช่นแฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยราคามันก็พุ่งไป100กว่าล้านแบบนี้นะครับจูดเบลลิงแฮมอย่างนี้นะครับก็ราคาแบบไล่เลี่ยกันโอซิมเฮนหรือว่าอีกหลายคนนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ถ้าเกิดแบบอยากได้ตัวท็อปคุณก็ต้องแลกกับเม็ดเงินราคาสูงนะครับคือแมนยูเนี่ยชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดไปทุ่มซื้อถ้าอยากได้แบบนักเตะตัวท็อปหลายคนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเนาะที่จะไปทุ่มซื้อภายในซัมเมอร์เดียวนะครับถ้าเกิดเกลเซอร์ยังอยู่นะมันก็เป็นเรื่องยากนะครับไหนจะมีเรื่องของกฎการเงินอีกจะต้องมีการก่อนซื้อเนี่ยต้องมีการเคลียร์ภายในทีมไหมนะครับให้มีความสมดุลภายในสโมสรเกี่ยวกับเม็ดเงินให้มีความ balance กันนะครับจะได้แบบไม่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงินนะครับก่อนซื้อก็ต้องมีการขายต้องมีรายรับให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงคุณเนี่ยจะไปจ่ายเงินในการซื้อนักเตะได้ถูกไหมครับหลายสโมสรก็โดนมานะฮะซึ่งเราก็ได้เห็นข่าวมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วในเรื่องนั้นแมนยูก็เสียวๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูต้องมีการระมัดระวังหน่อยนะครับทีนี้ครับย้อนกลับมาครับก่อนที่เราไปซื้อนักเตะรายใหม่เนี่ยเราก็ต้องมีการเคลียร์นักเตะหลายคนนะฮะภายในทีมซึ่งแน่นอนครับว่าก็ต้องเป็นการขายแหละเพื่อเอาเงินบางส่วนเนี่ยมาสมทบทุนในการซื้อนักเตะรายใหม่ไปด้วยนะครับนักเตะหลักๆที่มีการพูดถึงกันเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่มีโอกาสย้ายหรือว่าโดนขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับในรายของอองโตนี่มาร์เซียลก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเหมือนกันไม่ใช่ว่ามาร์เซียลเล่นไม่ดีนะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาบ่อยจนเกินไปทำให้ทางเอริกเทนฮากหมดความอดทนเหมือนกันไหนจะมีในรายของอเล็กเตเลสนะครับที่จะหมดสัญญาการยืมตัวแล้วนะครับเบรนดอนวิลเลียมอย่างนี้นะฮะรวมไปถึงเอริกบายี่ก็ถือว่าอาจจะโดนขายเหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะก็ราวๆสักประมาณ5คนที่มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องคือส่วนใหญ่เนี่ยสื่ออังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า5คนนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงแต่ทีนี้นะครับที่ผมไปเจอข้อมูลมาเนี่ยมันมากกว่า5คนนะครับนอกจาก5คนนี้แล้วยังมีในรายของดีเนสันนะครับที่มีข่าวมาแบบต่อเนื่องอยู่แล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการย้ายแบบถาวรไปเลยถ้าเกิดแมนยูไม่สามารถการันตีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอให้กับตัวของเขาเองได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น6แล้วนะครับในรายของดีเนสันที่มีโอกาสย้ายแบบถาวรหรือว่าขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับรายต่อมาครับเป็น รายที่7นะฮะรายที่7เนี่ยมองได้ว่าอาจจะเป็นเจดอนซานโชก็ได้เพราะว่าเจดอนซานโชตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนยูมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอความฟิตสภาพจิตใจทัศนคติอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับแล้วก็เพิ่งมามีข่าวว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับเจดอนซานโชก็คืออารมณ์แบบเข็นไม่ขึ้นแล้วนะครับพยายามเข็นแล้วแต่ว่าซานโชมันได้เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะโดนขายกันออกไปด้วยนะครับนี่คือรายที่7แล้วนะรายต่อมาครับก็อาจจะเป็นในรายของผู้เล่นดาวรุ่งอย่างพวกแอนโทนีอิลองกาฟากุนโดเปียสตี้ก็ได้นะครับ2รายดังกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยอยากปล่อยแบบยืมตัวมากกว่าแต่ก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดีๆเข้ามาที่น่าสนใจเข้ามาในการซื้อนักเตะ2รายนี้แบบถาวรเนี่ยแมนยูก็อาจจะพิจารณาการปล่อยก็ได้รวมไปถึงถ้าเกิดนักเตะ2รายนี้มีความต้องการที่จะหาโอกาสการลงเล่นแบบสม่ำเสมอเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ที่แมนยูจะขายแบบถาวรอย่างเช่นอีลองกาก็ชัดเจนให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับสถานการณ์ณปัจจุบันเพราะว่าเขาต้องการลงเล่นฟากุนโดก็เช่นเดียวกันก่อนหน้านั้นก็เคยมีข่าวนะฮะการขายของแมนยูเนี่ยถ้าเกิดแบบเสียดายนะเสียดายแบบขายแบบถาวรไปเนี่ยก็อาจจะมีการใส่ออปชั่นซื้อกลับเอาไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันในลักษณะแบบนั้นนะฮะนี่คือรายชื่อเพิ่มเติมนะครับยังมีอีกนะครับที่มีการเคาะกันออกมาก็คือดอนนี่ฟาเดเบคครับนักเตะรายนี้ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บความฟิตอะไรต่างๆยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแม้กระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามาก็ยังโชคร้ายอีกนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บหนักนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของซัมเมอร์มีโอกาสย้ายทีมนะครับแล้วก็ล่าสุดไปมีข่าวกับอาแจกอดีตต้นสังกัดนะฮะที่อาจจะมีการรับกลับไปดูแลกันในครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงในรายของสกอตต์แมคโทมิเนนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีข่าวรายงานออกมาว่าแมคโทมิเนเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนขายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยมองว่าแมคโทมิเนเป็นมิดฟิลด์ที่อายุน้อยที่สุดในตอนนี้นะครับมิดฟิลด์แดนกลางนะกองกลางตัวกลางที่อายุน้อยที่สุดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกองกลางรายอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นแมนยูอยากเก็บเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดนิวคาสเซิลสนใจแบบเป็นจริงเป็นจังยื่นข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธเนี่ยเชื่อกันว่าแมนยูก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายนะครับที่มีข่าวก็คือลินเดเลิฟนะครับก็มีข่าวอย่างชัดเจนลินเดเลิฟเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนแหละว่าเขาก็ไม่ค่อยแฮปปี้ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้โอกาสย้ายหรือว่าขายลินเดเลิฟเนี่ยมันก็มีโอกาสเปิดกว้างมากๆในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ก็น่าคิดเหมือนกันครับว่าแมนยูจะยอมขายเซนเตอร์อย่างลินเดเลิฟกับแม็กควายในซัมเมอร์เดียวกันเหรอซึ่งอาจจะเป็นการขายแบบคนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะครับต้องมารอติดตามกันนะหรืออาจจะขาย2คนไปเลยแล้วก็ซื้อเซนเตอร์ตัวกลางรายใหม่2คนเข้ามาทีเดียวไปเลยนะครับถ้าเกิดมีงบประมาณมากพอแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งก็คืออารอน วันบิซาก้าในตำแหน่งแบ็คขวานะครับที่มีข่าวการย้ายตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ถึงแม้ว่าวันบิซาก้าจะกลับมาทำได้ดีอีกครั้งนะครับหลังจากเข้าสู่ปีนี้หรือหลังจากจบฟุตบอลโลกเนี่ยนะฮะแต่ก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดทาง ทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอกันเข้ามาแล้วก็น่าสนใจเนี่ยแมนยูก็พร้อมเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอริกเทนฮากต้องการแบ็คขวารายใหม่อยู่แล้วนะครับก่อนซื้อแน่นอนครับว่าก็ต้องมีการต้องปล่อยแบ็คขวารายใดรายหนึ่งออกจากทีมนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้มันคาดการณ์ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าเอาข้อมูลเดิมเนี่ยก็คือวันบิซาก้านี่แหละที่มีโอกาสไปมากกว่าเดียโกดาโลนะครับโอเคนี่คือนักเตะที่ว่ากันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาขายออกจากทีมนะครับเพื่อระดมทุนมาซื้อนักเตะรายใหม่หรือมาระดมทุนซื้อพวกแบบแฮร์รี่เคนนะฮะที่เราต้องการนะครับพวกเดแคนไรท์พวกจูดเบลลิงแฮมเฟอร์กี้เดยองนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะฮะที่มีรายชื่อนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้พอพูดถึงแฮร์รี่เคนครับก็มีรายงานล่าสุดออกมาจากสกายสปอร์ตนะครับมีการระบุว่า Manchester United เนี่ยพร้อมที่จะรอซื้อแฮร์รี่เคนนะครับในช่วงตลาดปีหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะฮะคือจริงๆเนี่ยแมนยูอยากได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแต่ถ้าเกิดทางสเปอร์เนี่ยไม่ยอมขายแฮร์รี่เคนให้กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูก็ยินดีที่จะรอนะฮะและถ้าเกิดเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าทางสเปอร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียแฮร์รี่เคนแบบฟรีๆเหมือนกันมันก็น่าจะเข้าทางกับแมนยูส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่เรื่องของการที่จะไปซื้อแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าปีนี้ไม่ก็ปีหน้าก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีนะครับแต่มันง่ายตรงที่ว่าอาจจะซื้อแบบไม่เสียเงินนะครับหรือได้แบบมาฟรีๆเพราะว่าสัญญาใกล้ที่หมดถูกไหมครับแต่ของฟรีแล้วก็ยิ่งเป็นแฮร์รี่เคนเนี่ยแน่นอนครับว่าคู่แข่งมันจะเยอะตามๆกันด้วยนะครับส่วนเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเคนเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะยากพอสมควรแล้วแหละนะครับถึงแม้ว่าทางสเปอร์จะพยายามก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เข้าทางแมนยูในระดับหนึ่งนะฮะตามรายงานจากสกายบอร์ดนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดจะไปรอเนี่ยในช่วงเวลาที่มันเพิ่งเปิดซีซั่นในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับแล้วมันก็ยังไม่ถึงแบบในช่วงปีหน้าเนี่ยแมนยูเนี่ยจะมีตัวเลือกตำแหน่งศูนย์หน้าพอหรือเปล่านะครับเพราะมาร์ซิยาลจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บไหมแรดฟอร์ดจะยิงได้เยอะแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับแมนยูจะรอได้ไหมล่ะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่กดดันทางฝั่งแมนยูเหมือนกันนะครับหรือจะซื้อนักเตะศูนย์หน้ารายอื่นไปก่อนเพื่อรอแฮร์รี่เคนหรือเปล่านะครับก็เป็นข้อมูลกันออกมาที่น่าสนใจนะครับในรายของฟากุนโดเบสตรีครับมีข้อมูลออกมาจากฝั่งของบราซิลนะครับสื่อบราซิลมีการระบุกันออกมาว่าตอนนี้มี1ทีมจากบราซิลที่ได้มีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวฟากุนโดให้กับแมนยูแล้วนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วนะครับนั่นก็คือเกรมิโอนั่นเองนะฮะจริงๆว่ากันว่าเกรมิโอเนี่ยเคยสนใจมาก่อนหน้านั้นละแต่ว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการบอกปัดข้อเสนอกันไปเพราะว่าเทนฮากวางแผนว่าจะใช้ฟากุนโดเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับก็เลยบอกปัดกันไปหรือว่าหลายๆทีมนั่นแหละที่มีการยื่นกันเข้ามาก็บอกปัดไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงมกราคมนะครับรอบนี้ก็ยังคงมีหลายๆทีมให้ความสนใจกันอยู่นะครับแล้วก็ในรายของกอนซาโร รามอสนะครับศูนย์หน้าของเบนฟิก้าก็มีรายงานว่าแมนยูเนี่ยเพิ่งมีการส่งแมวมองไปติดตามผลงานแนวรุกของเบนฟิก้ารายนี้ในเกมนัดล่าสุดนะครับแล้วก็ยังมีในรายของซิลวาด้วยนะครับแนวรับดาวรุ่งของทางเบนฟิก้าก็เป็นอีกหนึ่งรายที่แมนยูให้ความสนใจนะครับรวมกันแล้วเนี่ย2รายนะที่แมนยูส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มในแมตช์ล่าสุดนะฮะรามอสก็มีข่าวกับแมนยูแทบจะทุกวันนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวเต็งแต่ว่าก็อยู่ใน list รายชื่อระดับต้นๆที่แมนยูเนี่ย list กันเอาไว้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ